กลับมากับจัดอันดับกับเซน้อยอีกแล้ว คุณพิธีกรคะวันนี้คือเรื่องอะไรเอ่ยว่ามาเลย
วันนี้เราจะมาจัดอันดับเส้น ไม่ว่าจะเป็นเส้นทั้งหลายทั้งแหล่ทั้งหลาย
หนูหนูผมไม่โดนเกลียนเหมือน
มีทั้งหมดห้าอันดับ
หมอหมอพิธีกรหนูไม่โดนเกลียนเหมือนรอบแล้วก็ใช่ไหมใช่ไหม
ไม่จำเป็นต้องบอกเพราะจะหลบ
<laughs> อ่ะมามามา
โอเคสำหรับเส้นแรกคือเส้นเล็ก
เออเส้นเล็กเหรอเอาไปห้าเลย มันเหนียวมันติดอ่ะ
โอ้ ชอบเส้นเล็กสินะ
คือเข้าใจว่าแต่ว่าเออมันก็กินได้แหละแต่พอมันบวมน้ำแล้วมันติดกันมันมันมันไม่ย่อยอ่ะมันมันมันบวมไปไม่ชอบ
โอเค อย่างที่โอเค อย่างที่สองเส้นใหญ่
สี่ก็ได้นะหนูไม่ได้ชอบเส้นใหญ่ขนาดนั้นอยู่สี่ไปเถอะ
โอ้ได้อะไร
ไม่
อย่างที่สามวุ้นเส้น
ก็อยู่สามใบอ่ะดีแล้วอืมอยู่สามใบดีแล้วหนูไม่ค่อยชอบวุ้นเส้นขนาดนั้นแต่มันก็กินได้อ่ะไปต่อเย
โอเค อย่างที่สี่เส้นหมี่
นะอันดับหนึ่งหนูรักเส้นหมี่ I love เส้นหมี่ I love เส้นหมี่ I love กินหมี่กะฉีก I love แบบเส้นหมี่ทุกชนิดโอเคไปต่ออันสุดท้าย
อย่างที่ห้าบะหมี่
เอออยู่สองอ่ะดีแล้วดีแล้วเย้รอบนี้หนูไม่โดนเกลียนรอบนี้หนูไม่โดนเกลียนเอ้ยสบายใจหน่อยแล้วหนูไม่โดนเกลียนโอเคค่ะตามนี้แหละเส้นหมี่เลเวอร์ขอบคุณค่ะเย้